สวัสดีค่ะ มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับใหม่ก็ต้องมีรถสวยๆนะคะ มาให้ลูกค้าอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้นะคะพิเศษมากนะคะ ได้รถสวยไม่พอนะคะ ใครเห็นคลิปนี้นะคะ รับส่วนลดทันทีถึง ห้าหมื่น บาทนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็น ซี อาร์ วี นะคะ รุ่นที่หายากแต่เราหามาให้แล้วนะคะ ไม่พอเท่านั้นเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาพร้อมออปชั่นจัดเต็ม และคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุด เจ็ด ที่นั่ง Minor Change แล้วนะคะ มีหลังคาซันรูฟ มี wireless charger นะคะ รถสวยคุณภาพแบบนี้นะคะ ไม่ควรพลาด ก่อนอื่นไปชมพรีวิวภายนอกภายในตัวรถกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ใครเห็นคลิปนี้นะคะ รับส่วนลดทันทีถึง ห้าหมื่น บาท และได้เป็นรุ่นท็อปสุด Minor Change เลยนะคะ มาพร้อมออปชั่นจัดเต็ม และเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้น เป็นอะไรไปไม่ได้เลย สำหรับคันนี้ Honda ซี วี หนึ่งจุดหก ดี ที อี แอล มาในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ใครเห็นคลิปนี้อย่างที่บอกรับส่วนลดทันที ห้าหมื่น บาท จากปกติราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่น นะคะ ลดทันที ห้าหมื่น เหลือเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า และได้เป็นรุ่นท็อปสุด เจ็ด ที่นั่ง Minor Change แล้ว ออปชั่นจัดเต็มก็คือได้หลังคาสลูปแล้วนั่นเอง มี Wireless Charger และมีระบบความปลอดภัย Honda Sensing แล้วนั่นเองนะคะ และออปชั่นภายนอกภายในตัวรถจะเป็นยังไงเข้ามาชมกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้ ซี อาร์ วี คันนี้นะคะ ได้ตัวรถเป็นสีเทานะคะ สีสวยดูแลรักษาง่ายมากนะคะ และอย่างที่บอกคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุด Minor Change นะคะ สวยมาก ออปชั่นจัดเต็มนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำแบบนี้นะคะ มี H ตัวใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เป็น Full แอล อี ดี แล้วนั่นเองนะคะ มีไฟ Daytime Running Light และยังมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่บอกเป็นสีเทานะคะ สีนี้นะคะดูแลรักษาง่ายมากๆนะคะ เป็นสีที่ยอดฮิตยอดนิยมนะคะ ลูกค้าถามหาใช้กันเยอะมากๆนะคะ และในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้ล้อแม็กอลอยนะคะ ขอบ สิบแปด เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ ลวดลายเฉพาะรุ่นนี้นะคะ และในส่วนของซุ้มล้อเบ้าโช้คนะคะ ให้กล้องซูมดูเลยนะคะ ไม่มีคราบสนิมคราบน้ำแต่อย่างใดเลยนะคะ และในส่วนของกระจกมองข้างคันนี้นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะมีไฟเลี้ยวไปกระจกมองข้างนะคะ มี Honda Lane Watch และคันนี้มีระบบความปลอดภัย Honda Sensing แล้วเรียบร้อยนะคะ มีคิ้วกันศาสตร์มาให้พร้อมใช้งานนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสีสวยมากนะคะ และเป็นรุ่นท็อปสุด Minor Change แล้วนั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายดีไซน์เก๋มากนะคะ เป็นสีรมดำแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดให้นะคะ เสาอากาศนะคะ เป็นแบบครีบฉลามแล้วนั่นเองนะคะ ฝาท้ายก็เปิดปิดแบบไฟฟ้านะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นระบบเปิดปิดแบบไฟฟ้าแบบ kick sensor แล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคานด้านหลังกันเลยนะคะ คานด้านหลังก็น็อตเดิมตะเข็บเดิมนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับกันเลยนะคะ สภาพเดิมๆมากนะคะสำหรับคันนี้ และอย่างที่บอกร้านเรานะคะ ได้รับการตรวจสภาพแล้วนะคะ จากสถาบัน One Two Car Inspection ว่าได้รับรถเกรด เอ ทุกคันนะคะ ภายในนะคะให้กล้องซูมเลยนะคะ สวยมากสภาพดีมากนะคะ และนี่นะคะเรายังตัดผมเข้ารูปนะคะ ห้าดี นะคะ อันนี้เป็นของใหม่นะคะ ตัดให้ลูกค้าเลยนะคะ ให้ทุกคันด้วยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะคันนี้นะคะ และในส่วนของเบาะแถวที่สามนะคะ แถวสุดท้าย ถ้าไม่ได้ใช้ก็สามารถพับเรียบลงแบบนี้ได้เลยนะคะ เพิ่มความกว้างขวางให้รถนะคะ สามารถวางของวางสัมภาระได้อีกเยอะนะคะ ไปเที่ยวไปต่างจังหวัดวางกระเป๋านะคะได้เลยนะคะ และมีถาดวางของมาให้นะคะ และสำหรับออปชันภายในตัวรถจะเป็นยังไง เข้าไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือภายในของ ซี อาร์ วี คันนี้นะคะ สวยใช่ไหมล่ะ มาพร้อมกุญแจนะคะ แบบนี้เลยดีไซน์เก๋ไก๋มากนะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกและกดปุ่ม Push Start นะคะ เท่านี้เอง และบอกเลยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ซี วี เขาผลิตรุ่นนี้มาโดยเฉพาะตอบโจทย์ลูกค้าที่อยากได้เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเบาะด้านข้างกันเลยนะคะ เบาะด้านข้างก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำ เบาะยังอยู่ในสภาพใหม่มากนะคะ รุ่นท็อปสุดได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนั่นเองนะคะ แผงประตูนะคะให้ดูเลยนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีไม้นะคะ ต้องบอกก่อนว่ารุ่นท็อปนะคะ เขาจะได้ตกแต่งเป็นสีไม้นะคะ ดูเรียบหรูดูแพงแบบนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะ ร่องรอยการใช้งานนี่แบบน้อยมากลูกค้า มาพร้อมหน้าจอระบบสัมผัสแบบนี้นะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ มี map มีแผนที่นำทางนะคะ และมี Honda Lane Watch นะคะ และคันนี้มาพร้อมระบบความปลอดภัย Honda Sensing แล้วนั่นเองนะคะ Air Digital นะคะ แยกอิสระซ้ายขวาเลยนะคะ และนี่พิเศษมากนะคะ Signature นะคะของรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบปุ่มกดไฟฟ้านะคะ ผลิตมาเฉพาะรุ่นดีเซลเท่านั้นนะคะ มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะคะ และรุ่น Minor Change นะคะ เขามาพร้อมนี่เลย Wireless Charger แท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายนะคะ ตรงนี้มีช่องวางแก้วให้ สอง ช่องนะคะ มีช่องวางของนะคะ มี power outlet อยู่ในนี้นะคะ วางของได้เยอะมาก เก็บของได้เยอะมากๆนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มีประวัติดูแลศูนย์ตลอดด้วยนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้หมดเลยนะคะ และยังได้ระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ เตือนออกนอกเลน มาพร้อมระบบ Honda Sensing แล้วนั่นเองนะคะ ส่วนของตรงนี้นะคะ สามารถเปิดฝาท้ายนะคะ จากทางด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ มีระบบการลื่นไถลนะคะ เตือนออกนอกเลน เตือนการชนด้านหน้านะคะ และมี Memory Seat ทั้งหมด สอง ตำแหน่งนะคะ และนะคะมาพร้อมคู่มือนะคะ มีคู่มือการใช้รถนะคะ มีคู่มือนะคะ ระบบนำทางและมีคู่มือ Book Service นะคะ และคันนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะ มีประวัติดูแลศูนย์ตลอดเลยนะคะ ลูกค้า ระยะถัดไปนี่อยู่ที่ กิโลเมตรที่ ห้าหมื่น เลยนะคะ โห ได้คันนี้นะคะ ได้รถสวย ไมล์น้อยคุณภาพดีอีกต่างหากนะคะ และนะคะ ที่พลาดไม่ได้นะคะ รุ่นท็อปสุดคันนี้ Minor Change นะคะ ได้หลังคาซันรูฟนะคะโห ออปชันเขาจัดเต็มมากนะคะ หลังคานะคะเปิดนะคะ รับลม รับอากาศได้เลยนะคะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดอากาศเย็นๆ ก็สามารถเปิดซันรูฟนะคะ ได้เลยนะคะ ออปชันนี้ดีมากนะคะ และในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ด้านหลังนะคะ ได้เป็นเบาะหนังทั้งหมด เจ็ดที่นั่ง เบาะยังอยู่ในสภาพที่โหใหม่มาก แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า ดูฝ้าเพดานนะคะ สะอาดนะคะ มีแอร์ตอนหลังไม่ร้อนแน่นอนนะคะ ห้องผู้โดยสารก็กว้างขวางขึ้นลงได้สะดวกสบายนะคะ และมีแอร์ตอนหลังมาให้นะคะ เย็นฉ่ำตรงนี้แล้วก็เพดานด้านหลังนะคะ มีช่องเสียบนะคะ ยู เอส บี ให้ทั้งหมด สอง ช่องนะคะ กว้างขวางสะดวกสบายนะคะ นี่มาพร้อมหลังคาซันรูฟนะคะ และคันนี้นะคะเรายังติดตั้งเบาะนะคะ ไฮโซฟิกได้นะคะ และโปรโมชั่นนะคะ จะเป็นยังไงห้องเครื่องจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องเครื่องของคันนี้นะคะ เรามาเริ่มจากคานด้านหน้านะคะน็อตไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ แผ่นมอกนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากลูกค้านะคะ และคันนี้เครื่องยนต์ใสสะอาดนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ใสสะอาดนะคะ ไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะ และบอกเลยว่า ซี อาร์ วี นะคะ เขาผลิตรุ่นนี้มาตอบโจทย์นะคะ ลูกค้าที่หาเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะคะ และอย่างที่บอกนะคะ คันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษมากนะคะ ใครเห็นคลิปนี้นะคะ รับส่วนลดทันที ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ ปกติเราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท ลดทันที ห้าหมื่น บาท เหลือเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อสดก็ฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่จัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนนะคะ นานสูงสุดถึง เจ็ด ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ และลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมร้านนะคะ สามารถเข้ามาได้ทุกวันเลยนะคะ ร้านเราเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ ไม่มีวันหยุด และร้านเราก็หาง่ายมากๆนะคะ อยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตเพียง ห้า นาที อยู่ติดกับโลตัสไทรน้อย หรือมาไม่ถูกสามารถ search ใน Google Map ได้นะคะ คำว่า ไลออน คาร์ รถมือสอง ตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลย และสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากจะไฟแนนซ์นะคะ ไม่สะดวกเข้ามาที่ร้าน เราก็มีไฟแนนซ์วิ่งไปบริการเซ็นเอกสารนะคะ ถึงที่บ้านและที่ทำงานเลย และเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่านไม่สะดวกมารับรถอีก เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกัน ซื้อรถกับเราบอกเลยว่ามีแต่คำว่าฟรีกับฟรีเท่านั้นนะคะ และไม่พอนะคะ ได้รถสวยๆ ไมล์น้อยแบบนี้ เราก็มีรับประกันหลังการขายให้นะคะ เรารับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลโห คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ และร้านเรานะคะก็มีช่องทางการติดต่อไว้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok หรือเว็บไซต์ หรือจะทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาสอบถามเราได้เลยนะคะ เรามีแอดมินบริการลูกค้าทุกช่องทางเลย และก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะคะ เราก็จะมีบริการทำความสะอาด ล้างขัดเคลือบสีพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนส่งมอบลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และสำหรับพรุ่งนี้ใหม่จะมารีวิวรถคันไหนอีกฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ